ถึงขนาดกล้าเสนอว่าให้ออกกฎหมายยิงคนที่ทำผิดหนึ่งหนึ่งสองแล้วไม่มีความผิด ความจริงพวกเขากลัวการเข้าไปเปลี่ยนแปลงโครงสร้าง กลัวพรรคก้าวไกลไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ แล้วไปเปลี่ยนหลักสูตรล้างสมองของลูกหลานของพวกเขา กลัวคนอย่างรังสิมันต์โรมกลัวคนอย่างวิโรจน์จะเข้าไปดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติ จะยกเลิกตั๋วช้าง
ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศบริเวณลานหน้าหอศิลปวัฒนธรรมกรุงเทพมหานคร โดยมีมวลชนกลุ่มนักเคลื่อนไหวกลุ่มต่างๆที่สนับสนุนพรรคก้าวไกลได้มีการสลับกันขึ้นปราศัยส่งเสียงถึงสวที่ยังคงงดออกเสียงให้กลับมาทำหน้าที่โหวตเลือกนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคก้าวไกลซึ่งเป็นพรรคอันดับหนึ่งจากการเลือกตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีและตั้งรัฐบาลหรือโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีจากแปดพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลที่จะมีขึ้นในวันพุธที่สิบเก้ากรกฎาคมนี้ รวมทั้งหากไม่ทำหน้าที่ก็ขอให้ลาออกเพื่อยุติการทำหน้าที่สวซึ่งบรรยากาศโดยรวมเป็นไปด้วยความเรียบร้อย สำหรับกิจกรรมการชุมนุมวันนี้เริ่มต้นจากการประกาศนัดหมายผ่านเพจโดยนายอานนท์ นำพาทนายด้านสิทธิมนุษยชนและแกนนำกลุ่มราษฎรเริ่มทำกิจกรรมตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาเคลื่อนขบวนคลาม็อบจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยถนนราชดำเนินไปยังสามจุดคือที่ด้านหน้ากองบัญชาการกองทัพบกกองบัญชาการกองทัพเรือและสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยแต่ละจุดได้ทำการยื่นหนังสือใบลาออกเพื่อเรียกร้องให้สวผู้นำเหล่าทัพรวมถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเคารพมติของประชาชนเสียงข้างมากที่มาจากการเลือกตั้ง ขณะที่ภาพรวมการชุมนุมแกนนำยังคงดำเนินการสลับการปราศัยอย่างต่อเนื่องท่ามกลางสภาพอากาศที่ฝนกำลังจะตั้งเค้าตกลงมา ซึ่งในเบื้องต้นกลุ่มผู้ชุมนุมประกาศว่าจะยุติการชุมนุมในเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกานอกจากนี้แกนนำผู้ชุมนุมประกาศว่าในวันที่ สิบแปด กรกฎาคมนี้จะไปรวมตัวกันที่หน้าศาลรัฐธรรมนูญในเวลา สิบเอ็ด นาฬิกาส่วนในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้จะมีการจัดชุมนุมครั้งใหญ่ที่หน้าอาคารรัฐสภาเพื่อรณรงค์เรียกร้องถึงสวให้เคารพมติของประชาชนเสียงข้างมากในการเลือกตั้งคู่ขนานกับติดตามการโหวตนายกรัฐมนตรีที่จะมีขึ้นด้วย ย้อนตัดกลับมาบรรยากาศที่หน้าหอศิลป์นายอานนท์ นำพาได้ขึ้นปราศัยโดยกล่าวถึงอดีตผู้ที่เคยร่วมอุดมการณ์ทางการเมืองเคลื่อนไหวชุมนุมเมื่อปี ห้าเจ็ด ต่อเนื่องจนถึงปี หกสอง จึงตัดสินใจไปอยู่เบื้องหลังช่วยก่อตั้งพรรคการเมืองพรรคหนึ่งจนกระทั่งพรรคการเมืองดังกล่าวถูกยุบ จึงตัดสินใจลงเล่นการเมืองเต็มตัวในฐานะผู้สมัครสส และเป็นผู้อยู่เบื้องหลังนโยบายหลายอย่างและโครงสร้างของพรรคการเมืองนั้นเพื่อหวังเปลี่ยนแปลงประเทศให้ดีขึ้นและเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเขาได้ให้สัมภาษณ์ด้วยน้ำเสียงที่หมดกำลังใจว่าหากพรรคการเมืองนี้ถูกยุบกรรมการบริหารพรรคจะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองอีกสิบปีตนจึงอยากขอให้ปรบมือเป็นกำลังใจให้กับสสคนนั้นซึ่งก็คือนายชัยธวัชตุลานนท์เลขาธิการพรรคก้าวไกลและอดีตนักเคลื่อนไหวที่ปัจจุบันไปทำหน้าที่ในสภาขอให้รู้ว่าไม่ได้สู้เพียงลำพังทุกคนจะอยู่สู้เคียงข้างนายอานนท์กล่าวว่ารู้สึกอึดอัดที่ในการประชุมรัฐสภาเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมานายชาดาไทยเศรษฐ์สสอุทัยธานีพรรคภูมิใจไทยกล้าเสนอให้ออกกฎหมายยิงคนที่ทำผิดมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง แล้วไม่ผิดกฎหมายและมีการกล่าวอ้างประวัติศาสตร์ที่ไม่เป็นจริงตนขอยืนยันว่าการต่อสู้ของเยาวชนตั้งแต่ปี หกสาม เป็นปลายทางของการต่อสู้จากบรรพบุรุษที่ผ่านมาแต่เมื่อการต่อสู้มีคนบาดเจ็บล้มตายเราจึงต้องส่งคนเข้าไปเป็นสส ซึ่งผลออกมาคนมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลือกฝ่ายประชาธิปไตยโดยเฉพาะ สิบสี่ ล้านเสียงที่เลือกพรรคก้าวไกลที่ถูกตราหน้าว่าเป็นพรรคล้มเจ้าอย่าปล่อยให้คนแค่ สองร้อยห้าสิบ คนที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งแต่เป็นสมุนของเผด็จการมาใช้ข้ออ้างเพียงแค่เรื่องแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เพื่อไม่รับรองนายกรัฐมนตรีที่มาจากประชาชนซึ่งตนมั่นใจว่ามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เป็นแค่ข้ออ้างแต่แม้จริงแล้วเขากลัวว่าฝ่ายประชาธิปไตยจะเข้าไปเปลี่ยนแปลงสังคมเก่าให้กลายเป็นสังคมใหม่เพราะแท้จริงแล้วมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ต้องผ่านการพิจารณาของสภาก่อนซึ่งไม่รู้ว่าจะได้รับความเห็นชอบหรือไม่ที่สำคัญพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณและพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากลัวว่าพรรคก้าวไกลจะทำให้พวกเขาติดคุกจากการสลายการชุมนุมของคนเสื้อแดงเมื่อปี ห้าสาม ดังนั้นเราต้องทำให้สิ่งที่เขากลัวเป็นจริงด้วยการสนับสนุน แปด พรรคฝ่ายประชาธิปไตยก่อนระบุว่าให้ช่วยกันส่งเสียงไปยัง แปด พรรคว่าอย่ามีการแตกแถวเป็นอันเด็ดขาดหลังจากนั้นแนวร่วมจะขึ้นปราศัยอ่านแถลงการและประณามสวที่ไม่ลงมติตามฉันทามติส่วนใหญ่ของคนในประเทศและเรียกร้องขอให้สวที่ไม่รับมติเห็นชอบตามเสียงส่วนใหญ่ลาออกพร้อมขอให้แปดพรรคร่วมผนึกกำลังเหนียวแน่นและขอให้ประชาชนรวมออกมาต่อสู้จนกว่าจะบรรลุเป้าหมายจนกระทั่งในเวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาทีทางแกนนำต่างได้ประกาศยุติการชุมนุม
ได้ฟังสส หลายคนขึ้นอภิปรายไม่เห็นด้วยกับการโหวตคุณพิธาเป็นนายก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง มีสสคนหนึ่งขออนุญาตเอ่ยชื่อคือคุณชาดา ถึงขนาดกล้าเสนอว่าให้ออกกฎหมายยิงคนที่ทำผิดหนึ่งหนึ่งสองแล้วไม่มีความผิด แล้วก็กล่าวอ้างต่างๆนานาซึ่งไม่เป็นความจริงเลยเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ ประเทศนี้ ก่อเกิดขึ้นมาได้ก็ด้วยประชาชนที่เสียชีวิตล้มตาย ไม่มีใครต่อสู้แล้วตายคนเดียวแล้วประเทศนี้เกิดขึ้นได้ไม่มี บรรพบุรุษของเราทุกคน เสียเลือดเสียเนื้อ พ่อแม่ของใครหลายคนในที่นี้เสียชีวิตในการต่อสู้ในเดือนพฤษภาคมปีสามห้า หรือก่อนหน้านั้นในเดือนตุลาปีหนึ่งเก้า หลายคนสูญเสียคนอันเป็นที่รักไปในกระแสทานการต่อสู้ ทุกคน เป็นอิฐก้อนแรกอิฐก้อนแล้วก้อนเล่าจนนำมาสู่การระเบิดขึ้นในครั้งสุดท้ายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มันไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ การที่คนรุ่นใหม่ลุกขึ้นมาสู้ในปี หกสาม เพราะเขามีต้นทุนมาจากบรรพบุรุษของเราตั้งแต่อดีตการมา สองสี่เจ็ดห้า มาคนเดือนตุลามาคนเดือนพฤษภามาคนเสื้อแดงจึงก่อเกิดเยาวชนคนรุ่นใหม่ทุกอย่างไม่ได้บังเอิญ คนส่วนใหญ่ สิบสี่ ล้านเสียงเนี่ยเลือกพรรคก้าวไกลที่ทุกคนตราหน้าที่ฝ่ายขวาตราหน้าที่ฝ่ายสังคมเก่าตราหน้าว่าเป็นพวกล้มเจ้า สิบสี่ ล้านเลือกพวกนี้เข้ามาแต่ปล่อย ให้คนแค่ สองร้อยห้าสิบ คนซึ่งไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง แต่มาจากคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคอสอช เป็นสมุนเผด็จการ บางคนเนี่ยเป็นสมุนเผด็จการมาตั้งแต่เกิดคือรับใช้เผด็จการมาเป็นสิบสิบปี จะปล่อยให้พวกเขาใช้ข้ออ้าง เพียงแค่การแก้ไขกฎหมายมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ซึ่งเป็นกฎหมายธรรมดาในประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยมาเป็นข้ออ้างในการไม่รับรองนายกของพวกเรา หนึ่งหนึ่งสอง ถึงที่สุดแล้วมันก็เป็นแค่ข้ออ้าง เพราะสิ่งที่เขากลัวจริงๆคือคนเหล่านี้พรรคก้าวไกลพรรคเพื่อไทยฝ่ายจัดตั้งรัฐบาลทั้งแปดพรรคจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงจากเดิม ซึ่งเป็นสังคมเก่าเป็นสังคมใหม่ เขากลัวการเปลี่ยนแปลงต่างหากเขาไม่ได้กลัวเรื่องแก้หนึ่งสอง เพราะอะไร เพราะมาตราหนึ่งหนึ่งสองต่อให้เข้าสภาเขาก็มีสิทธิ์ในการมาพิจารณา ว่าจะให้ผ่านหรือไม่ ซึ่งแนวโน้มก็อาจจะไม่ผ่านก็ได้การหยิบยกหนึ่งหนึ่งสองมากล่าวอ้างจึงไม่แค่ข้ออ้างเท่านั้น ความจริงพวกเขากลัวการเข้าไปเปลี่ยนแปลงโครงสร้างกลัวพรรคก้าวไกลไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการแล้วไปเปลี่ยนหลักสูตรล้างสมองของลูกหลานของพวกเขา กลัวคนอย่างรังสิมันต์โรมกลัวคนอย่างวิโรจน์จะเข้าไปดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะยกเลิกตั๋วช้าง ทั้งตัวจุดนี้ กลัวพรรคฝ่ายประชาธิปไตยจะไปเปลี่ยนโครงสร้างของสภากลาโหมให้พวกเราพลเรือนเนี่ยเข้าไปมีอำนาจในการจัดการกระทรวงกลาโหมเรือดำน้ำกูไม่เอากูไม่เอากูไม่โหวตเฮลิคอปเตอร์กูไม่เอากูไม่โหวตงบไปลงภาคใต้กูไม่เอากูไม่โหวตเขากลัวพลเรือนไปเป็นใหญ่เหนือทหาร เขากลัว ว่าจะไม่ได้ส่งผู้ว่าราชการจังหวัดไปปกครองในหัวเมืองในจังหวัดต่างๆเขากลัวพวกเราลืมตาอ้าปากและใช้เสรีภาพใช้สิทธิ์เลือกผู้ว่าด้วยของพวกเราเองเขากลัวสุดนี้ สำคัญกว่านั้น เอ่ยชื่อก็ได้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และพวก ที่เคยอยู่ร่วมสอชเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มีส่วนในการสลายการชุมนุมของคนเสื้อแดงตายเป็นร้อยศพพวกเขากลัวพรรคก้าวไกลจะเอาพวกเขาติดคุก เขากลัวเรื่องนี้ เราจะสู้ร่วมกันต่อไป ส่งเสียงไปยังแปดพรรคห้ามแตกแถวเด็ดขาดพรรคไหนแตกแถวก่อนพรรคนั้นเป็นเผด็จการขอบคุณครับ